สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันนี้อัปเดตเส้นทางพายุและทิศทางการเกิดฝนในบ้านของเรากันครับในเช้าวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม 2565 จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 10 พฤษภาคม โดยภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นการเคลื่อนของฝนที่เกิดขึ้นจริงในเมื่อวานนี้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะเป็นไงครับดูทรงแล้วถ้าสายตาไม่ผิดพลาดเมื่อวานภาคใต้ตอนบนโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างชะอำหัวหินและปราณบุรีนะฮะ เห็นไหมครับน่าจะโดนฝนเยอะครับในขณะที่ใต้ล่างฝนบางกว่าคาดหมายเล็กน้อยสาเหตุก็เนื่องจากว่าใต้บนอยู่ในหนทางของสายพานลมล่างเมื่อวานนี้ที่วิ่งเข้าไปหล่อเลี้ยงพายุที่กำลังโตวันโตคืนนะ เห็นไหมครับโดยที่ภาคใต้ล่างแม้ว่าลมใต้ ยังคงพาดผ่านนะฮะ แต่จากที่พายุด้านซ้ายที่เป็นฟันเฟืองขยับห่างออกไปไวเลยทำให้ลมเบียดขยับตามฮะ แล้วก็ บางลงฝนจึงยกตัวน้อยลงฮะเช่นกัน ก็เล่าให้พี่น้องฟังนะเพื่อย้ำว่าสายลมทำให้เกิดฝนได้จริงๆและทุกอย่างมีคำตอบเพราะเป็นอะไรครับพี่น้องเป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งวันนี้ทรงลมฝนก็ยังคงเป็นแนวลมคล้ายๆเดิมฮะกระชากจากอิทธิพลของไซโคลน คล้ายๆเดิมที่เพิ่มเติมคือวันนี้ฝนจะกลับมาเพิ่มในภาคอีสาน เต็มๆบ้างจากเมื่อวานที่ภาคอีสานไม่มี รายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับโดยเราไปส่องพายุไซโคลนกันเลยฮะเป็นยังไงบ้างวันนี้จากภาพดาวเทียมจะเห็นว่าพายุที่หมุนวนฮะไซโคลนที่หมุนวนบนอ่าวเบงกอลอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองพอร์ตแบร์นะฮะเมืองหลวงของหมู่เกาะอันดามันและนิโคบาร์เนี่ยแหละครับโดยตอนนี้ทวีกำลังแรงเป็นพายุไซโคลนหรือ Very Surf Cyclone ฮะด้วยความเร็วลม 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ความกดใกล้ศูนย์กลาง 980 มิลลิบาร์ถ้าเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่เกิดในแปซิฟิกหรือทะเลจีนใต้แถบขวาของประเทศไทยเรานั้นก็คือไต้ฝุ่นดีๆนี่เองครับพี่น้อง พายุก็ขึ้นไปถึงระดับไต้ฝุ่นนะฮะโดย Very Surf Cyclone อัศนีลูกนี้มีทิศทางเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งสู่อ่าวเบงกอลด้านบนนะตอนบนโดยที่คาดหมายแท็กเส้นทางยังคงเป็นเหมือนเดิมนะก็คือวกไปทางขวานะมีแนวโน้มวกไปทางขวาเข้าประชิดฝั่งบังคลาเทศ หรือติดประเทศเมียนมานะฮะและในตอนบ่ายวันนี้ฮะคาดว่าจะทวีความเร็วลมขึ้นไปอีกฮะขึ้นไปอีกด้วยความเร็วลม140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งนี้ก็ยังคงสอดคล้องนะฮะกับการคาดหมายเส้นทางของ JTWC หรือศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นนาวีกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยครับ โดยให้พายุไซโคลนหมายเลข TC02B นะฮะหรือ Very Surf Cyclone ชื่ออัศนีลูกนี้มีทิศทางฮะเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เหมือนกัน เช้านี้ฮะเช้านี้ JTWC ให้ความเร็วลมที่ 75 นอตหรือ 140 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะโดยมีทิศทางซ้ายโค้งวกไปทางขวาไปทางบังคลาเทศและเมียนมาเช่นกันเหมือนที่ภาพถ่ายเมื่อกี้ครับมาติดตามกันครับท้ายที่สุดแล้วไซโคลนลูกนี้จะกลายเป็น จะเป็นซุปเปอร์ได้หรือไม่จะขึ้นฝั่งตรงไหนวันที่เท่าไหร่หรืออ่อนกำลังลงในทะเลเซมุดไปลงไปหาพญานาคเลยก็เป็นไปได้นะครับพี่น้อง ดังนั้นในวันนี้นะครับแม้ไซโคลนจะเคลื่อนห่างออกไปทางตะวันตก แต่ด้วยกำลังนะกำลังของพายุที่มันแรงขึ้นนะฮะปกติมันต้องอ่อนลงแล้วนะฮะ พูดถึงลมทางบ้านเราแต่กำลัง เวลาไซโคลนมันเคลื่อนไปทางซ้ายเนี่ย ลมมันก็จะห่างลงใช่ไหมฮะแต่มันก็ยังคงทรงตัวลมล่างเพราะว่าพายุมันแรงขึ้นนั่นเองบ้านเราจึงต้องคงส่งผลกระทบต่ออากาศประเทศไทยต่อไปนะครับพี่น้องโดยการสาวดึงเหนี่ยวนำของสองพื้นลมหลักนะฮะให้เป็นตัวฟันเฟืองขับเคลื่อนสายฝนในบ้านเราลมแรกก็เป็นอะไรไปไม่ได้นะจากภาพที่เห็นคือกระแสลมบน500เฮกโตปาสคาลฮะลมบนนั่นเองพี่น้องเป็นยังไงครับมองแนวลมบน นำเมฆฝนในบรรยากาศชั้นกลางฮะทรงลมวันนี้ฮะ แปลกๆนะพัดเข้าหาไซโคลนแล้วก็พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะ โดยพัดผ่านภาคใต้ไปทางด้านข้างนะทางตะวันตกของประเทศของเราเป็นส่วนใหญ่จากนั้นก็วกแนวลมปกคลุมประเทศไว้ด้วยกำลังอ่อนฮะ กำลังอ่อนโดยทั่วไปไม่แรงครับตามลูกศรสีดำ ในขณะที่ลมล่างฐานฝนนะ850เฮกโตปาสคาลนะเห็นทรงแล้วเป็นไงครับพี่น้องวันนี้ เลือดสุพรรณฮะเลือดสุพรรณเหมือนเดิมฮะไปไหนมาไหนด้วยกันฮะกับลมบนเหมือนเมื่อวานเลยเห็นไหมครับโดยพัดเข้าหาพายุ แล้วก็พัดเป็นลมใต้ขึ้นไปเลาะด้านตะวันตกของประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่แล้วก็วกเข้าปกคลุมภาคเหนือด้านบนฮะตอนบนฮะ วกเติมความชื้นด้านบนโดยพี่น้องจะเห็นว่าแนวลมล่างอีกด้านหนึ่งทางทะเลจีนใต้พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วพัดวกขวานะ พัดวกเสยขึ้นไปวกขวาประสานกับแนวลมบนที่พี่น้องเห็นเมื่อกี้เลยปกคลุมภาคกลางล่างนะ ภาคกลางตอนล่างอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกไว้ฮะ ตามลูกศรสีเหลืองพี่น้องเห็นทรงลมล่างแล้วพอมองแนวฝนตกออกไหมครับวันนี้เป็นไงครับเดาได้เลยใช่ไหมครับแอนิเมชันแรงๆแน่นๆตรงไหนอากาศก็มักจะยกตัวได้ดีตรงนั้นเช่นกันดังนั้นลักษณะเช่นนี้นะ วันที่9 7โมงเช้าวันนี้ถึง7โมงเช้าวันที่10พฤษภาพรุ่งนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับเช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ฝนจากแนวลมพายุตกได้ตลอดนะฮะรอความชื้นยกตัวเป็นไอน้ำชุ่มๆจนเมฆอุ้มท้องไม่ไหวแล้วก็ปล่อยน้ำไหลลงมาในพื้นที่นะฮะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับก็ทุกเวลาครับพี่น้องโดยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กระจายตก ปานกลางส่วนใหญ่เหนือบนนะได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านนะแล้วก็มีฝนปานกลางขึ้นไปได้บางส่วนเล็กน้อยฮะในพื้นที่ของภาคเหนือล่างในจังหวัดอุตรดิตถ์และพิษณุโลกภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่วันนี้อีสานนะฮะมีฝนกลับมาตกมากขึ้นตามแนวลมที่พี่น้องได้รับทราบกันไปแล้วโดยมีฝนปานกลางขึ้นไปได้ส่วนใหญ่ในบริเวณจังหวัด บึงกาฬอุดร ขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดชัยภูมินครราชสีมาแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ฮะแล้วก็มีติดทางบุรีรัมย์ก็เป็นอะไรฮะสุรินทร์ใช่ไหมครับพี่น้องสุรินทร์ สำหรับภาคกลางก็มีปริมาณฝนฟ้าคะนอง30%นะโดยทั่วไปของพื้นที่ภาคกลางฝนลดลงนะวันนี้แล้วมีฝนตกปานกลางขึ้นไปได้ในส่วนของแนวลมภาคกลางล่างนะส่วนใหญ่ก็ตกบริเวณนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสำหรับภาคตะวันออก ก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายวันนี้ก็60%ของพื้นที่ฝนเพิ่มจากเมื่อวานและมีปริมาณฝนตกส่วนใหญ่ในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่มีฝนปานกลางขึ้นไปได้ส่วนใหญ่ตามสายพานลำเลียงนะพี่น้องลมแน่นๆนะ ก็จังหวัดเพชรบุรีบางส่วนทางด้านใต้นะฮะก็มีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองแล้วก็ไปภาคใต้ด้านล่างที่ลมใต้เสยมาเยอะๆคือจังหวัดยะลาและนราธิวาสนะฮะ ตามที่เห็นแล้วก็คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรฝั่งอันดามันคลื่นสูง 2 เมตรขึ้นไป อากาศก็มีประมาณนี้วันนี้พรุ่งนี้สวัสดีครับ